นะฮะ
อืม
ชมเมืองพินอูวินนะฮะ
ဟဲ့
พินอูวินหรือพินอ่า เมืองเมียเมียวนะฮะ
အာ
เมเมียวเหรอ
မ
อ่าเมเมียวอ่า
မေ မျိုး
เมเมียวนะฮะ
အာ အပြေဦးလွေ
เป็นอูลอยนะฮะอ่าจริงๆแล้วชื่อนี้เพิ่งมาเปลี่ยนทีหลังเนาะสมัยก่อนชื่อว่าเมเมียวนะฮะก็เป็นเมืองที่อ่าสร้างขึ้นนะฮะเพื่อเป็นอ่าฐานบัญชาการรบนะฮะจริงๆแล้วคือเป็นเมืองตากอากาศอีกเมืองหนึ่งของอ่าของอังกฤษนะฮะ
အ ဲ အဲ့ငါ အ မေမင်းရှင်း မောဟဲ့
เป็นฐานบัญชาการรบอ่าในสมัยที่
ပါလေးလုံး နဲ့မလို့
คือในเวลานั้นเนี่ยหลังจากที่อังกฤษยึดเมืองมัณฑะเลย์ได้แล้วเนี่ยฮะ
อืมอืม မောင်မောင် ရှင်းမောင်
อ่านะฮะผมหลังจากที่อังกฤษยึดเมืองมัณฑะเลย์ได้แล้วเนี่ยนะฮะก็อ่าได้มาตั้งฐานบัญชาการรบที่เมืองอ่าเมเมียวแห่งนี้นะฮะเพื่อที่ใช้ในการปราบกบฏแล้วก็อ่ากลุ่มที่ต่อต้านอ่ารัฐบาลนะครับ อ่าจริงๆแล้วเมืองนี้ก็จะเป็นเมืองที่มีอ่า คือคนคนที่นี่นะฮะหน้าตาก็จะออกไปทางชมพูทวีปนะฮะคล้ายกับคนแขกคนอินเดียนะฮะเพราะว่าในสมัยนั้นนี่อังกฤษใช้คนอินเดียนะฮะทหารรับจ้างชาวอินเดียชาวเนปาลนะฮะมามาอยู่ที่เมืองนี้นะครับผมเมืองนี้อากาศเย็นตลอดทั้งปีเลยนะครับผมนะฮะตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณสักยี่สิบองศานะฮะ รถม้าก็จะพาเราชมเมืองเมียเมียวไปเรื่อยๆนะครับผม เอแด่เอ
အေးတယ်အေး တယ်
อ่าเอแด่นะฮะเอแด่
အေး တယ်အေးတယ်အေးရမီရမလားအေးလာဦးနေအေးအတလာမီရမလားလို့
ก็การมาเที่ยวเมือง Pyin Oo Lwin นะฮะหรือเมืองเมียเมียวเนี่ยคืออ่า
အေး လည်းမီ ရမလား
นอกเหนือจากมานั่งรถม้าชมบรรยากาศของเมืองเก่าแล้วนะฮะก็จะเห็นตึกเก่าๆนะฮะเป็นตึกแบบอังกฤษนะฮะเป็นหอนาฬิกาอ่าเพอร์เซียลนะเพอร์เซลนะฮะ นอกเหนือจากนั้นยังเป็นสวนพฤกษศาสตร์พฤกษศาสตร์นะฮะกันดอจีด้วยนะฮะงดงามนะฮะที่นี่
ဟာ
เมืองนี้ก็ยังเป็นเมืองอ่า
อืม
ที่มีโรงเรียนอ่าทหารอยู่ด้วยนะครับผม
อืม ယောဂဗေဒဥယျာဉ်
<laughs> อ่า ကျွန်တော်ဗမာစကားပြောတင်ချင်တယ် เน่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  စကားပြော
အေ း အေး
เออ เป็นอ้วเลยโอเค
Pyin Oo Lwin
อ่าเป็นอ้วเลย
ယောဂဗေဒဥယျာဉ်
อ่า
တိုင်းရင်းသားကြီးက
ตอนนี้รถมาเริ่มวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม นะฮะเริ่มวิ่งเร็วขึ้นแล้วนะ อากาศเย็นสบายมากครับผมตอนนี้ นาเม
နာမည်ဦးမောင်ကို
อุมองโก
โอเค
อ่า จนอนาเม อ่าวัดวัด
ဝါ
วัด จะมี
<laughs>
หญิงสาวนะฮะที่เรียกว่าเป็นอ่าผิวพม่าในตาแขกนะฮะ เพราะว่าชาว ชาวอินเดียชาวเนปาลเป็นทหารรับจ้างสมัยอังกฤษเนี่ยหลังจากที่ พม่าให้เอกราชแก่โทษทีอังกฤษให้ให้เอกราชแก่พม่าแล้วเนี่ย ทหารรับจ้างเหล่านี้ก็ รู้สึก รักเมืองพินอูลวินนะฮะประทับใจเมืองพินอูลวินก็เลย ไม่อยากจะกลับไปอินเดียไม่อยากจะกลับไปเนปาลนะก็เลยตั้งรกรากอยู่ที่นี่นะฮะแต่งงานกับชาวพื้นเมืองนะฮะแล้วก็ลูกหลานที่ออกมาก็เลย มีหน้าตาผิวพรรณไปทางชมพูทวีปนะครับผม เป็นอ้วนรวยหรือ
Pyin Oo Lwin
เป็นอ้วนรวยอ่าเมเมียว
Pyin Oo Lwin မေမျိုး
เมเมียวนะฮะ
အဲ
ก็เป็นเมืองที่อ่าอยู่ระหว่างเส้นทางที่อ่าจุด อ่าเรียกว่าเป็นเส้นทางถนนอ่าถนนพม่าหรือเบอร์มาโรดนะฮะที่สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะคืออังกฤษสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการอ่าเราเรียกว่า
ကန်တော်ကြီးရုပ်ခဗေဒဥယျာဉ်
อ่าโอเคนะฮะคือสร้างสร้างขึ้นเพื่อเป็นอ่าเส้นทางในการขนส่งเสบียงไปยังประเทศจีนเวลานั้นเนี่ยญี่ปุ่นกับจีนอ่ามีการรบกันอยู่นะฮะเป็นสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองนะฮะ
တိုင်းသား ကျွေးရ
อ่าตอนนี้เรากำลังจะไปที่อ่าสวนพฤกษศาสตร์กันดอจีนะฮะ ซึ่งสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้ก็อ่าสร้างขึ้นนะฮะอ่าตามแบบของสวนพฤกษศาสตร์อ่าเมืองแห่งเมืองเมืองคิวนะฮะที่ประเทศอังกฤษนะฮะ เราจะสังเกตเห็นนะฮะว่า ชาว Pyin Oo Lwin เนี่ยฮะพินอูลวินเนี่ยฮะจะใส่เสื้อแขนยาวนะฮะเสื้อกันหนาวนะเพราะเวลานี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วนะฮะแต่อากาศตอนนี้ยังหนาวเย็นอยู่เลยนะฮะ ว่ากันว่าอุณหภูมิในช่วงเดือนธันวาคมนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยฮะอ่าลดถึงห้าองศานะฮะตอนนี้ก็น่าอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศานะฮะแต่ถ้าเกิดตอนเช้าๆน่าจะหนาวกว่านี้ครับผม